สวัสดีค่ะพี่น้องจากท้องนาสู่อเมริกามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอโทษพี่น้องเด้อประมาณสอง สองชิปเนาะ บ่ได้มาพ้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอุบัติเหตุหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพยายาม คุยกับพี่น้องเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง เนาะ ทั่วโลกวุ่นวายเรื่องโควิด แต่พม่าไทยแลนด์นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเมืองเนาะพี่น้องเนาะ วุ่นวายกันกะ จังได๋ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่พี่น้องติดตามเนาะ เขามาเบิ่ง มีหยังก็มา อันแชร์กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็ มี ช่องใดที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยเนาะก็เบิ่งได้ของเจ๊หน่อยนี่ก็ อยู่ Sunai TV เนาะ Sunai TV สิมีจันทร์ถึงอาทิตย์อยากเบิ่ง รายการใดก็ได้เบิดนะเนาะหลักๆก็ของ Sunai TV ของคุณโดงของ อ่า อ่าท่านนิยมเนาะของผู้ใดเนี่ย ของเจ๊หน่อยแล้วก็ของผู้ใดมีหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เบิ่ง คันอยากเบิ่งก็มีทางเมืองไทยก็มี อัน อ้อยทีวีมีของลูกหลานเฮาเนาะพวกฟังประชาธิปไตย แล้วก็ทั่วโลกเนาะ มีเบิดพี่น้องอยากเบิ่งของผู้ใดกันของพวกดารงดาราที่เป็นคิดไอ้ที่เป็นอัน ฟังประชาธิปไตยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็เบิ่งได้ เจ๊หน่อยนี่ก็ มื้อนี้ก็อยากมาเว้าสื่อตอนเนาะละคร ละครเรื่องอยู่ ไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตัวตลกเป็น อยู่เป็นละครโลกใหญ่ว่าซั่นเถาะประเทศไทยนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็วุ่นวายกันหลายเนาะเรื่องโควิดโควิดนี่ก็ ฉีดวัคซีนเนาะก็พากันย้านผู้ลางคนก็อยากฉีดผู้ลางคนก็บ่อยากฉีดดิฉันก็อยากบอกพี่น้องว่า ฉีดไปโลดเนาะถ้ามันมีเนาะ รัฐบาลไทยก็ สิพากันหาผลประโยชน์เนาะระหว่างวัคซงวัคซีนก็ได้เนาะเฮ็ดอีหยังก็ต้องมีผลประโยชน์เนาะแม้กระทั่ง อภิปรายเนาะ ผ่านพ้นไปแม่นบ่พี่น้อง ดิฉันก็ได้เบิ่งแล้ว ฝ่ายค้านก็เฮ็ด หน้าที่สุดความสามารถเนาะ ทุกคนเฮ็ดหน้าที่แต่ว่าชาวบ้านชาวเมืองก็เบิ่งก็ฮู้อยู่ว่ามันจะออกมารูปใดเนาะ มันสิออกมารูปแบบว่าพอซื้อได้ก็ซื้อเนาะ แต่สิ่งที่ดิฉันเสียใจก็คือคุณ คารมพลพรกลางเนาะเพราะว่าอยู่ในสายตาดิฉันมาตลอดเกี่ยวกับสมัยตะกี้เราเป็นทนายเสื้อแดงเนาะ ก็ อุดมการณ์ก็ เปลี่ยนไปเนาะ ฟังประชาธิปไตยนี่ถ้าบ่รักษาใจเจ้าของนี่บ่รักษาใจบ่รักษาชีวิตนี่ก็ยากอยู่พี่น้อง ซื้อได้ซื้อขาได้ขาขังได้ขังเนาะฟังประชาธิปไตยคือลูกหลานเฮาเดี๋ยวนี้ล่ะเขาจับไปเนาะ ก็พากัน เล่นละคร จับลูกจับหลานเฮาไปแค่เขาไปเรียกร้องประชาธิปไตยบ่ฟังบ่หยังแม่นบ่ แต่ว่าก็เล่นละครเอาคุณซุ่มสุเทพเอา พุทธอิสระเอา อันพุทธิพงศ์บุญกันเอาออกมามาตัดสินให้กันทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันเล่นละครเนาะพี่น้อง มันสิพากันเอามาจังนั้นมันก็ยกเว้นนั่นยกเว้นนี่ให้ประกัน แม่นบ่เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้มันมาจากซุ่มนี้เฮาก็เห็นอยู่แล้วแม่นบ่ว่ามันเล่นละคร เนาะเฮ็ดอีหยังก็เล่นละครเนาะ อีกฝั่งนึงพม่าก็ที่เขามาหากัน แม่นบ่ล่ะมาหากันแล้วก็พากันเล่นละครก็ฮู้อยู่แล้วพม่ากับไทยนี่ พี่ใหญ่ก็คือจีนแม่นบ่ ขาประชาชนคือผักคือป่าถ้าลองเขาขาพ่อขาแม่ขาพี่ขาน้องมันขาลูกขาหลานสิเป็นจังใดแม่นบ่ แต่ว่าคันขาผู้อื่นนี่โอ้ย อันบ่ได้มีความเมตตากรุณาขังผู้อื่นจับผู้อื่นเนาะบัดซุ่มเจ้าของนี่ซัวปานใดก็ พากันเอาตัวรอดพากัน อยู่เย็นเป็นสุขแม่นบ่ เป็นละครแม่นบ่เล่นละครให้ประชาชนเบิ่งแม่นบ่ พากันพุ่นน่ะ เอาอัน ลูกหลานเฮาไปขังแม่นบ่แต่ซุ่มเจ้าของนี่คันบ่ขังมันบ่คือบัดนี้ทำส่งตัดสินแล้วก็ทำส่งให้ประกันผู้ไปห้องให้ ยายผีบ้าผู้นึงนั่นก็ไปห้องให้ว่า บัตรจำนำเขาจังซั่นจังซี่ มันจะไปเกี่ยวกันหยังกับยิ่งลักษณ์จำนำเขาเขาบ่ได้มาให้สร้างความเดือดร้อนแม่นบ่มีแต่ได้ผลประโยชน์แม่นบ่ เล่นละครกันเข้าไปทั้งพม่ากับขาประชาชนทั้งเมืองไทยตำรวจทหารก็ หาทางกำจัดประชาชนแม่นบ่ สนุกเอาเมียน้อยเมียหลวงข่าววุ่นวายข่าวเดี๋ยวนี้ข่าวที่ร้ายที่สุดก็คือ ซุ่มทหารซุ่มตำรวจเอาเมียน้อยเมียหลวงโดยที่บ่ยำเกรงกฎหมายหรือกติกาบ้านเมืองอันที่เคยเว้าว่า ผิดวินัยเนาะเพราะว่าหยังพูดแล้วมันก็มาทางผู้อยู่สูงๆก็เฮาพุ่นละนายหลวงเฮาพาเอาเมียน้อยเมียหลวงแม่นบ่ ซุ่มรองผู้บังคับบัญชาลงมาก็เฮ็ดคือกัน เห็นบ่มันวุ่นวายบ่นี่ แต่ละมื้อข่าวเมียน้อยเมียหลวงออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมออกมา จักหน่อยเรียกร้องบ่ได้มันสิฆ่ากันแล้วบัดนี้แม่นบ่ล่ะ ทุกย่อมหยาแล้วเดือดร้อนเนาะ ลูกหลานเอาเป็นตัวอย่างบ่ดีคันว่ารัฐมนตรี ก็ติดคุกขายยาเสพติดก็ได้เป็นรัฐมนตรีมีเงินหลายมาซื้อเอา เสียงในสภาแม่นบ่ก็ไปเป็นพรรคเป็นพวกเพื่อจะได้เป็นรัฐมนตรีต่อไปแม่นบ่ ทางในนี่ก็ อัน ย้อนหยัง ทางในเดียวนี่ก็คือ อันอิสากันว่าซั่นเถาะ คู่กันทำท่องตัดสินกันเอาออกจากคณะรัฐมนตรีตั้งที่แท้แล้วมันก็สิปล่อยกันมันเล่นละครแม่นบ่พี่น้องเล่นละครเพื่อว่า อัน ได้ผลประโยชน์แม่นบ่ยิ่งอันกระสุนนัดเดียวได้ทั้งทั้งว่านี่กูจับเด็กน้อย ในเวลาเดียวกันซุ่มนี่กูก็ตัดสินได้นี่ ซุ่มนี่มันล้มล้างการปกครองล้มล้างการเลือกตั้งแม่นบ่ซุ่มสุเทพนี่แม่นบ่ มันพารัฐบาลสุดนี้ มาจากสุเทพ มาจาก ซุ่มกปปสแม่นบ่ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปบ่ได้ว่ามันสิจับซุ่มนี่ ไปเป็นอัน ผู้ต้องหามันทำทรงเฮ็ดให้มันคือๆแม่นบ่ ประชาชนเขาก็เห็นเขาก็ฮู้เขาก็เบิ่งแม่นบ่เล่นละครเล่นงิ้วให้คนเบิ่งให้คนเห็น เพื่อว่าหยัง เพื่อว่า สิอัน ให้ คนเขาบ่ บ่บ่ว่าให้ว่าซั่นต่อแต่ว่ามันก็คือประเทศพม่านี่ละ มันไปมาหาสู่กันมันพากันเล่นละคร ประเทศพม่านี่ก็บ่ได้ยำเกรงอีหยังเลยแต่ว่าประชาชนพม่าเขาก็บ่ยอมลุยน้ำเขาก็ลุยเนาะ มาเดินขบวนฆ่ากันใส่อาวุธสงครามฆ่าประชาชนภาษีประชาชนแม่นบ่ เพราะว่าซุ่มนี่มันโกงกินมันมีหากินในอัน อันนั้นงบประมาณทางรัฐแม่นบ่พวกทหารพวกนี้ก็ได้แม่นบ่ทางพม่าคือกัน สองคนนี่ก็ซ้ำว่า เป็นอ้ายน้องกันเลยพม่ากับไทยเดี๋ยวนี้เนาะรังแกประชาชนเอาเปรียบเอารัดเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อเจ้าของสิอยู่ในอำนาจ ก็เหมือนว่าว่าขอเวลาอีกบ่นานยังสิพาตั้งกันตั้งรัฐมนตรีนั่นนี่บ่ได้สนใจเสียงเรียกร้องของประชาชนบ่ได้แค่ความรู้สึกสิพากันตั้งคณะรัฐบาลตั้งรัฐมนตรีห่มเฮเตมาไปอยู่แม่นบ่ ทั้งๆที่เจ้าของนี่ มาก็บ่ชอบธรรม พากันร่างกฎหมายอยู่ในอำนาจ พากันเลือกตั้ง เจ้าของเป็นผู้ อยู่แบบว่าอยู่ประคุ้มการเลือกตั้งว่าซั่นตั่วมันสิจังได๋ก็เฮ็ดได้มันค้านสายตาประชาชนแม่นบ่ มันเอาเปรียบเอารัดมันเฮ็ดไปทุกอันทุกแนวเฮ็ดให้ประชาชน ปานอมขมกลืนแม่นบ่ ทุกข์ยากลำบากทุกข์ยอมหยาประชาชนบ่มีอยู่มีกินแต่ซุมัน กินจน <coughs> กินจนว่าหากออกพุ่นละไปประชาชนนี่เขา ยากลำบากแม่นบ่ผู้ใดมีพี่มีน้องอยู่เมืองนอกเมืองหน้าหากินออกไปได้มันก็ ดีแม่นบ่ คือจัง สมัยนายกทักษิณแม่นบ่ประชาชนอยู่ดีกินดี เราออกมาบอกยามใดคนก็ตั้งตาตั้งหน้าเบิ่งเล่าแม่นบ่ฟังเล่าแม่นบ่ แต่ซุ่มนี่นี่บ่เลยบ่ได้สนใจบ่ได้ฟังบ่ได้หยังบ่ได้แช่ธนาธรออกมาเว้า ธนาก้าวหน้าออกมาเนาะอันใดดีเขาก็บอก ประชาชนออกมาบอกก็บ่ได้สนใจ เพราะว่ามันบ่เดือดร้อนมันมีอยู่มีกินมันบ่ได้สนใจ มันกับซุ่มคณะ รัฐมนตรีต่างๆพวกเผด็จการทั้งหลายแม่นบ่พากันหาอยู่หากินอยู่ใต้คราบน้ำตาประชาชนแม่นบ่ อยู่ทั้งคราบน้ำตาประชาชนแม่นบ่ มันเป็นกาฝากเป็นปรสิตแม่นบ่ กินประชาชนดูดเลือดดูดเนื้อดูดทรัพยากรแม่นบ่ อันซุ่มมันนี่มันเฮ็ดจังไดมันก็เฮ็ด กินจังไดก็กินบ่ได้แค่บ่ได้สนใจความรู้สึกประชาชน แต่ประชาชนเขานี่ เขาหากินเขาทนทุกข์ทรมานแม่นบ่ เฮ็ดทุกวิถีทางเงินเยียวยาเนาะ ห้าบาทสิบบาท นี่เขาหากินยากแม่นบ่อเมริกานี่เป็นประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาเจริญแล้วแม่นบ่ประชาชนเขาได้รับการช่วยเหลือแม่นบ่ วัคซีนเขาก็ฉีดให้ผู้เฒ่าให้เด็กน้อย ให้พยาบาลเดี๋ยวนี้เขาก็ให้ไปพวกหมอนวดแผนโบราณพวก พ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารแม่นบ่เขาให้ไปฉีด เพราะว่ามันอยู่พวกนี้บริการค้าขายแม่นบ่ต่อไปเขาก็สิมีการเปิดประเทศเขาสิบ่มีการ อัน คือประเทศไทยแม่นบ่ประเทศไทยนี่จักหน่อยนี่เขาสิบ่ให้ขึ้นฮอดเครื่องบินเพราะว่าบ่ทันได้ฉีดวัคซีนเนาะเขาย่านเป็นอันโตเชื้อโรคแห่งเอเชียว่าซั่นต่อไปประเทศนึงเขาพากันฉีดเบิดแล้ว ประเทศไทยนี่ก็มาโซ่กันทำส่งฉีดทำส่งสิผลิตหาช่องทางสิได้กินได้อยากหาผลประโยชน์จาก จากวัคซีนว่าซั่นต่อไป แม่นบ่ แล้วก็เบิ่งเลยนี่มุนปานซุปบักมี่ปานเตเฮ็ดเลยประเทศไทยนี่ พากันเอาเปรียบเอารัดประชาชน ซุ่มครอบครัวกับวุ่นวายผัวเป็นทหารผัวเป็นตำรวจเอาเมียเล็กเมียน้อยฟ้องกันมานึ่งพึ่งพืช เจ้านั้นก็สิฆ่ากันละบาดนี้ ลูกหลานครอบครัวพ่อแม่มีปัญหาลูกก็สิมีปัญหาแม่นบ่โดยเฉพาะมันเห็น เด็กน้อยมันเห็นรัฐมนตรีขายยาติดคุกก็ได้เป็นรัฐมนตรีเด็กน้อยมันก็เบิ่งการกระทำผู้ใหญ่เนาะสอนมันว่าบ่ให้มันกินเหล้าบ่ให้มันเล่นการพนันถ้าลูกหลานพาเล่นให้มันเบิ่งมันก็เล่น อันนี้คือกันตั้งกฎตั้งวินัยขึ้นมา คันผู้ใดเอาเมียหลวงเมียน้อยก็ฟ้องร้องกันได้แต่ว่านายหลวงเฮาพาเอาแม่นบ่พาเมียน้อยออกสังคมออกต่อ สื่อมวลชนต่างประเทศเขาเว้าขวนเขาเว้าให้บ้านเฮานี่เป็น งิ้วเป็นละครโลงใหญ่ให้เขาเบิ่งให้เขาพากันติกินนินทาแม่นบ่ มาตั้งแต่สถาบันเฮาลงมาเลยทุกเรื่องแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ ผู้ใหญ่บ่เป็นแบบอย่างบ่เป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานลูกหลานมันก็เฮ็ดนำแม่นบ่พ่อแม่พากินเหล้าลูกหลานมันก็กินเหล้า พ่อแม่พาเล่นการพนันลูกมันก็เล่นการพนัน พ่อแม่พามีเมียเล็กเมียน้อยลูกมันก็เอานำ เพราะว่าการกระทำนี่มันสำคัญกว่าความเว้าแม่นบ่เฮาอยากให้ลูกให้หลานเฮาดีผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อฟังเฮาก็ต้องเป็นตัวอย่างเขาแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า ในสิปัญหาสังคมฆ่ากันฆ่าข่มขืนเห็นบ่ อันความปลอดภัยก็บ่มี อัน อีหยังอายุสิบห้าปีอยู่สงขลาบ่หรืออยู่ไสข่มขืนเขาฆ่าเขาเอาเงินเขาไป กำลังหาทางซอยกันกำลังว่ากินเหล้าเมาว่าซั่นบัดนี้ กำลังหาทางที่ซอยกัน สงสัยก็สิมันทนายนั่นล่ะบอกเนาะ คันว่าฆ่าแบบบ่มีสติสตังกันว่าฆ่าแบบบ่ได้เจตนา หรือว่าเมาเหล้าฆ่าคดีมันก็สิมีทางออกก็สิโทษก็สิน้อยลงดิฉันว่าตามความคิดดิฉันเนาะ เพราะว่าคันคันบ่มีสติสตังนี่ โทษมันก็สิต่างกันกับ อันมีสติแม่นบ่ โทษมันก็สิอ่อนลงเพราะฉะนั้นนี่มันเริ่มวางแผนซอยกันแล้ว แม่นบ่ให้ว่าบ่มีสติสตังให้ว่าเมาเหล้า ก็ตายแล้วบัดนี้นี่ผู้อยู่นำร่วมประเทศอยู่นำกันนี่ ฆ่ากัน ขายยาเสพติด ยาไอยาอีอัน คนหากินก็เดือดร้อนเนาะ พิตตี้ไป บริการกระถือม่อมยาตายเนาะผู้หนึงก็แล้วผู้สองก็แล้ว เอาไปเอามาบ้านเฮานี่มันตายเป็นผักเป็นปลาเลยเนาะ ลูกหลานพี่น้องประชาชนพี่น้องร่วมชาติ ชีวิตบ่มีคุณภาพชีวิตอีหยังเลย บ่คือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วแม่นบ่ คุณภาพชีวิตนี่สิบ่มี ฆ่ากันตายเป็นผักเป็นปลาลูกเล็กเด็กแดงถือข่มขืนถือ กระทำว่าซั่นออกไป ลูกหลานสิมาเรียกร้องจับไปขังเขาเรียนหนังสือก็จับเขาไปขัง เฮ็ดไปสารพัดเป็นงิ้วให้เขาเห็นทั่วโลกให้เขาเว้าขวัญว่าซั่นต่อไป ทางพม่าก็บ่ได้ด้อยไปเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งพม่าเด้พี่น้องขนาดเขาออกมาเนาะ เขาเราบ่ย้าน ได้ยินว่าตายเป็น เศร้าก็คนเหรอที่เป็นทางการซึ่งบ่เป็นทางการก็หลายเนาะดิฉันเบิ่งแล้วดิฉันก็คือพ่อตอน สมัยเขาขาเสือแดงปีห้าสามเนาะ กลางเมืองหลวงเป็นธงสังหารว่าซั่นเถาะหมู่เฮาก็ได้ จับผู้ร้ายบ่ได้ แม่นบ่ คุณจตุพรติดคุกแล้วติดคุกอีกเนาะดิฉันก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเขามีลูกมีเมียเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้อง ยอมว่าซั่นเถาะบ่ยอมก็เดือดร้อนเนาะ คุณณัฐวุฒิก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว แม่นบ่แล้วก็หลายคนติดคุกบ่ทันออกมา คันบ่ขังคันบ่ตัดสินซุ่มสุเทพเนี่ยมันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะก็ต้องเฮ็ดออกมาให้มันคือ ไปนอนคุกคนละสองมื้อ พากันฮ้องไห้ไก่ขันทั้งอีนางแม่ยิ่งผู้เฒ่าๆน่ะ ไห้คือแม่นบ่ บัดผู้เขาติดคุกเป็นจนว่าตายคาคุกอากงแม่นบ่ นำขาเขาแม่นบ่ สุรชัยแสดานแม่นบ่ ลุงสนามหลวงดีเจซุนฮูหมาหน่อยแม่นบ่ อัน น้องวันเฉลิมแม่นบ่หลายแม่นบ่หนีออกนอกประเทศหนีรอดก็รอดแม่นบ่ บ่ทันตายก็ลำบากเนาะซ้ำว่าตายทั้งเป็นหนีจากครอบครัวจากบ้านจากเมืองแม่นบ่ ไร้มนุษยธรรมเลย เฮ็ดเพราะป่านว่าคนบ่มีศาสนาเลยแม่นบ่ นำขา นำแกงเขานำรังแกเขา บัดเจ้าของเล่นละครอยากเอาเมียจักคนเอาอยาก ป้าผู้ใดอยากฆ่าผู้ใดอยากสั่งจับผู้ใดแม่นบ่ ซุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาทหารตำรวจเดี๋ยวนี้เฮ็ดไปทั่วทีปเลยอยากฆ่ากันก็ฆ่ากันในค่ายทหาร จับบ่ได้แม่นบ่ มักผู้ใดเขาบ่มักกับจับเขาไป หายสาบสูญแม่นบ่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยนี่มันคักก็แดนสนธยาเลย บ่มีอีหยังสิ เป็นตาไว้วางใจเลยแม่นบ่ลูกหลานก็บ่ปลอดภัยไปโรงเรียนถือครูบาอาจารย์แต่ผู้ดีก็มีอยู่ดอกตำรวจทหารก็ได้หรือว่าผู้ครูบาอาจารย์ผู้ดีก็มีแม่นบ่ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นข่าวมันก็เป็นคนบ่ดีแม่นบ่พี่น้อง ความปลอดภัยก็บ่มีกับลูกกับหลานเฮาเลยแม่นบ่ให้ไปโรงเรียนก็เป็นห่วงแม่นบ่ เฮ็ดอีหยังก็บ่ปลอดภัยไปทำงานนี่เนาะ อันพิปตี้นี่เนาะ ก็ ยาเสพติดก็มอมเมาเขาแม่นบ่เขาก็ตายคุณภาพชีวิตนี่บ่มีแล้วนักท่องเที่ยวต่างประเทศเขาสิมาจังใดล่ะวะที่นี่ เขาสิมาจังได วัคซีนวัคซีนก็บ่ทันฉีด คนก็สิติดเขาก็ย้านแม่นบ่การท่องเที่ยวได้เงินมาง่ายๆรัฐบาลควรสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวจัดการเนาะมาฟ้าวมาหาแต่ผลประโยชน์แม่นบ่แทนที่สิฟ้าวเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้ บ้านเมืองมันดีขึ้นให้ประชาชนเขา อันฟ้าว เข้าสู่สภาวะปกติแม่นบ่ เขาสิตายอยู่แล้วแม่นบ่ ก็บ่ได้สนใจ อยู่การท่องเที่ยวคนไปเที่ยวเนี่ยมันได้เงินเปล่าๆเนาะ มันบ่ได้ลงทุนอีหยังคือแทนที่สิฟ้าวส่งเสริมแม่นบ่ฟ้าวแก้ปัญหา แล้วการ สมัยตะกี้เนาะสมัยทักษิณคนไปทำงานแม่นบ่แล้วก็ดูแลดี เพราะว่าซุ่มไปหาเงินต่างประเทศเขาในประเทศนี่รัฐบาลมีแต่ได้กับได้บ่ได้ลงทุนอีหยังคนไปทำงานเป็นแสนเป็นล้านหาเงินเข้าประเทศแม่นบ่ ส่งเข้าไปแทนที่ส่งเสริมแรงงานส่งเสริมซอยเหลือ อัน พวกไทบ้านไทเมืองเนาะให้เขาดิ้นรนขนขวยพากันหาเงิน ส่งเจ้าของไปทำงานเมืองนอกแทนที่รัฐบาลมันสิฟ้าวซอยฟ้าวจัดการเด้ ดิฉันเห็นเนาะหูจักหลายคนที่มาเฮ็ดงานเมืองนอก เขาส่งเงินไปปีนึงว่าเป็นหน่อยเป็นล้านๆแม่นบ่มาเฮ็ดงานเมืองนอกทั่วโลก ในประเทศไทยนี่ มาเป็นกรรมกรค่าแรงงานแม่นบ่ทำงานเป็นพ่อครัวทำงานเป็นคนเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเป็นคนดูแลผู้เฒ่า สารพัดแม่นบ่รัฐบาลควรจะ หันหน้ามาเบิ่งว่า ประชาชนซุ่มนี้นี่ต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษเพราะว่าเขาเฮ็ดงานเมืองนอกเขาส่งเงินเข้าไป ต้องได้รับการช่วยเหลือฝึกแรงงานฝึกภาษาแม่นบ่ ช่วยเหลือประชาชนเจ้าของหาเงินเงินกินเปล่าๆโดยรัฐบาลบ่ได้เสียอีหยังเลยมีแต่ได้กับได้นี่อันนึงกับอันนี้ก็เป็นแต่รัฐบาลฟ้าวแก้ไขแม่นบ่ หาทางหาช่องทางประเทศ อันเจ้าของมันยังกำลังพัฒนาแม่นบ่ประชาชนเจ้าของหาหอบเงินเข้าไป คนมาเฮ็ดงานดิฉันเนาะ ฟังเบิ่งนี่ส่งเงินไปบ่แม่นน้อย ทั่วโลกแม่นบ่ควรจะฟ้าวแก้ไขการท่องเที่ยวได้เงินแม่นบ่ก็ฟ้าวแก้ไขฟ้าวฉีดวัคซีนอยู่อเมริกาหมอนวดร้านอาหารนี่เขาส่งหนังสือให้ไป ฉีดยาว่าซั่นเถาะฉีดวัคซีน เพื่อว่าเฮ็ดอาหารให้ลูกค้ากินทำงานนวด เขาเฮ็ดประเทศไทยบ่มีคันสิฉีดก็ฉีดในซุมเจ้าของนั่นล่ะก่อน เนาะคันสิฉีดในประชาชนก็ต้องหาเอางบประมาณหาเอากำไรกับประชาชนก่อน แม่นบ่เฮ็ดอีหยังนี่บ่เคยคำนึงต้องผลประโยชน์ก่อน เอาเปรียบประชาชนทุกอย่างทุกแนว กู้เงินมาก็เอาไปแบ่งกันเอาไปซอยพวกนายทุนพวกพ่อค้า หาวิธีเอาเงินซอยเหลือกัน สิให้ประชาชนนี่ก็ให้คือซ้ำบาน้ำบ่ตายนี่ละให้ประชาชนนั่นน่ะให้เงินให้ หยังนั่นน่ะให้ไปลงทะเบียนก็ไปเข้าแถวกัน จนไปกินยาตายก็มีผู้ลางคนจังได้แม่นบ่ เงินประกันสังคมก็เอาให้พุ่น รีสอร์ทไสล่ะของนายท่านว่าหรือนายอีหยังรีสอร์ทอยู่ไสล่ะ เอาเงินเขาไปเข้าห้องเขาให้เขาอยากได้เงินประกันสังคมกาบ่ท่านใด อีหยังก็ตายอย่างเดียวเลยถ้ารัฐบาลสุดนี้ยังอยู่นะ ประชาชนสิบ่มีวันลืมตาอ้าปากได้เลยเพราะว่า บ่มีสมองสมองคิดอย่างเดียวแต่ว่าเฮ็ดจังได๋สิซอยซุ่มเจ้าของเฮ็ดจังได๋ยังสิหอบเงินใส่เอิกเจ้าของกินภาษีประชาชนอยู่เป็นกาฝากอยู่เป็นปรสิต เนาะ เอาเปรียบเอารัดประชาชนบ่ ว่าขอเวลาอีกบ่นานอยู่มันอยากอายเว้าบ่เนาะดิฉันก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ กับ เบิ่งอยู่นี่เนาะบ้านเมืองก็ได้ ประชาชนก็ บ่มีหม่องเพิงแล้วก็หาเพิง ขอนไม้ขอนไหลหาเพิงศาลพระภูมิหาเพิง หมอผีหาเพิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ตามความเชื่อเจ้าของแล้วเพราะว่าหยังมันบ่มีหม่องเพิงมันเพิงรัฐบาลบ่ได้ ศาลนี่ก็ สองมาตรฐานบ่มีมาตรฐานซ้ำแม่นบ่ ตามคำสั่งตามใบสั่งศาลไทยสั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเด้ ผู้ดีเขาก็อยากดีอยู่แต่ว่ามันถือคำสั่งแม่นบ่ เพราะฉะนั้นคันบ่มีการเปลี่ยนแปลงอีหยังเลยนี่ เลวร้าย ซ้ำกันและกับพม่าเนาะประเทศไทยบ่ได้ต่างกันเลยพม่าก็เลียนแบบไทยไทยก็เลียนแบบจีนปราบประชาชนแม่นบ่จีนเคยปราบอยู่เทียนอันเหมือนตะกี้เนาะปราบประชาชนแม่นบ่อยู่ฮ่องกงแม่นบ่ จีนมันก็เป็นคอมมิวนิสต์แม่นบ่ มันเอาเปรียบประชาชนผู้ใดเด่นผู้ใดดัง ก็ต้องไปอยู่ใต้ตีนแล้วซุ่มผู้มีอำนาจผู้มีอำนาจก็เป็นมนุษย์ขี้เหม็นเนาะ มันก็เอาเปรียบเอารัดผู้อื่นมันถืออาวุธมันใส่ทหารมาบังคับข่มเหงเขาแม่นบ่คือพม่านี่ล่ะคือไทยนี่ล่ะ พากันเอาอาวุธเหยียบข้อผู้อื่นไปจากของที่เทิงอำนาจที่เทิงหัวหมู่กินฟรีอยู่ฟรีแม่นบ่ เพราะฉะนั้นมันบ่มีวันยอมเป็นไปบ่ได้เนาะ ประชาชนนี่เนาะ ประเทศใด ประเทศใดอยู่ไสเขาก็ต้องการอิสรภาพต้องการความเป็นอิสรภาพต้องการ อัน อยู่ดีกินดีต้องการอยู่แบบมีความสุขแม่นบ่บ่ต้องการให้ผู้อื่นมาควบคุมแม่นบ่ ปีสองพันยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดแล้วแม่นบ่บ่แม่นสมัยโบราณดึกดำบรรพ์ มันสมควรสิเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะทั่วโลกก็เปลี่ยนแปลงมันมีบ่จักประเทศดอกเป็นเผด็จการในโลกนี่แต่มันก็สิค่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแม่นบ่พี่น้องมันสิช้าสิเร็ว มันโลกมันเปลี่ยนไป ซุมื้อนี้แต่กี้เฮาเว้ากันคุยกันเฮาจะบ่เห็นหน้ากันเดี๋ยวนี้เฮาเห็นหน้ากันทั่วโลกดิฉันมาอเมริกาใหม่ๆยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ สิบ่มีอันแบบนี้แม่นบ่มีแต่โทรศัพท์อยู่บ้านมือถือก็บ่มี ยี่สิบกว่าปีผ่านไปเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแต่ประเทศไทยยังสิคือเก่า หันเข้าไปเนาะไปใส่กฎหมายเก่าๆเดิมๆสิให้ประชาชนขึ้นไปอยู่เก่าๆเดิมๆ เขาเปลี่ยนแปลงไป ฮอดดาวอังคารแล้วความสิประยุทธ์สิพาหมู่ไปขายยางอยู่ดาวอังคารแม่นบ่แต่ความคิดยังดึกดำบรรพ์ความคิดยัง โบราณ เอาซุ่มไดโนเสาร์เต่าล้านปีมา ซุ่มนี่บ่เคยไปอยู่เมืองนอกบ่เคยไปเรียนเมืองนอกเคยไปก็บ่ยอม พัฒนาการแม่นบ่ คือดิฉันเว้านี่ซุ่มประชาธิปไตยนี่ มันมาจากคนทุกข์คนยากก่อนเด้เพราะว่าเขาได้รับการกระทำเขาหูจักเขาติดตามข่าวเขาฟังบ่ฮู้เขาก็เบิ่งข่าวต่างประเทศ ฟังบ่ได้แปลบ่ได้เขาก็แปลเป็นภาษาไทยก็มีโปรแกรมแม่นบ่เพราะฉะนั้นซุ่มดึกดำบรรพ์ซุ่มไดโนเสาร์ซุ่มบ่ยอมเปลี่ยนแปลงนี่บ่คิดเลยว่าเดี๋ยวนี้โลกมันทอกันคนมันทอกันแม่นบ่ เกิดมาเป็นคนนี่บ่มีเงินบ่มีความรู้แต่ความเป็นคนนี่มันทอกัน การฮักประชาธิปไตยหรือหูจักประชาธิปไตยหรือมีจิตใจเป็นธรรมจิตใจเสรีภาพ มีจิตสำนึกที่ดีบ่มีโรงเรียนสอนเนาะ มันอยู่นำแต่ละคนแม่นบ่ แต่ว่าซุ่ม มีความรู้หลายๆซุ่มเห็นแต่แก่โตเนี่ยมันบ่ยอมมันฮู้อยู่แต่ว่ามันบ่ยอมมันอยากเอาเปรียบคนอื่นมันบ่มีคุณธรรมประจำใจแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องเก้หน่อยก็โอ้ยอยากเว้าหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเป็น อาจจะเว้าบ่ครบถ้วนเด้อคันต้องการครบถ้วนกับพุ่นละ Sunai TV เนาะหรือว่า อัน ว้อยทีวีเนาะหรือว่าคณะก้าวหน้าหรือว่า ฟังประชาธิปไตยอาจารย์ชูพงษ์ดอกเตอร์เพียงดิน อันโอ้ยหลายพี่น้องฟังประชาธิปไตยนี้ฉันเอ่ยบ่เบิดดอกเปิดก็ไปเบิ่งไปฟังโลดอันใดฟังฟังประชาธิปไตยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เฮานี่ประเทศเฮานี่กับพม่านี่มันสูสีกันแล้วเป็นเลขสิบเอ็ดกันแล้วเดี๋ยวนี้ มันเฮ็ดหยังมันก็เอาเปรียบประชาชนมันเอาเปรียบเอารัฐเฮา เฮาต้องติดตามเฮาต้องเบิ่งเฮาต้องให้กำลังใจกันซอยกัน ขอนไม้ใหญ่ๆท่านซอยกันยกคือเขาไปอันบ้านประยุทธ์นั่นล่ะมันเอาตู้คอนเทนเนอร์มาใส่ใหญ่ๆมาตันไว้แม่นบ่เอาตำรวจไปไว้ทั้งหลังแม่นบ่พี่น้อง สิปราบประชาชนแม่นบ่เสียงบประมาณเท่าใดก็ยังบ่ฮู้ เห็นบ่คนเฮาหลายๆเนาะซอยกันยกซอยกันดึงไปมันยังไปปัญหาคือกันในประเทศไทยนี่การต่อสู้นี่นะ มันอาวุธใดก็สู้พลังของประชาชนบ่ได้แม่นบ่ พลังของประชาชนอยู่ใจในใจประชาชนมันคักก็ สึนามิค่ะมันมาพร้อมกัน คักก็ภูเขาไฟระเบิดเนาะเห็นบ่ประเทศพม่าเพื่อนบ้านเฮาเขาบ่ย้านบ่กลัว แล้วก็สิบ่จบอยู่แค่นี้ดิฉันว่าเนาะ ยู เอ็น ทั่วโลกเขาก็เบิ่งเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็กำลังเพ่งเล็งไทยกับพม่าแม่นบ่จีนก็บ่กล้าปานใดแม่นบ่จีนนั่นแอบๆแม่นบ่เพื่อว่า สู้งานได้กินงานนั้นแม่นบ่ประเทศจีนนี่ คันพ่อเอาวงได้ได้ก็เอาแม่นบ่เพราะว่าคนเขาหลายเขาส่งคนออกเขาบ่มีหม่องอยู่ให้ประชาชนเขาเขาต้องไปหายึดเอาประเทศด้านประเทศนี้เขาไปบ่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลแม่นบ่ประเทศไทยเอเชียพม่าเขมร นี่กำลังสิตกเป็นเหยื่อเขาเนาะ ลาวหมู่นี่ตกเป็นเหยื่อของประเทศจีนเบิด คนเขาหลายเขาเอาคนออกมาหาอยู่นอกประเทศเนาะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยกับจีนนี่เฮาต้องเบิ่งกับพม่าไหม มันเป็นเลขสิบเอ็ดกันแล้วมันสิกินหัวประชาชนมันเอาเปรียบประชาชนมันเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ซุมมันอยู่ดีกินดีเพราะฉะนั้นประชาชนต้องซอยกันบ่ต้องยอม ประชาชนก็สิเป็นใหญ่ในแผ่นดินจักมือหนึ่งเนาะ เผด็จการก็สิพินาศ ประชาราษฎร์ก็สิเจริญเนาะลูกหลานเฮาพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิเจริญ ให้ ถึงว่าเฮาตายไปแล้วเฮาอย่าให้ส่งต่อ สิ่งที่เลวร้ายแบบนี้ให้ลูกให้หลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นขึ้นมา เฮาต้องซอยกัน ซอยลูกซอยหลาน คันซุ่มนี่ตายไปแล้วก็สิลูกหลานเฮานี่แหละเป็นคนแก้ปัญหาเป็นคนหาเงินใส่หนี้ใส่สินแม่นบ่เพราะฉะนั้นเฮาต้อง ให้กำลังใจลูกหลานเฮาอย่าถิ่มอย่าป๋าเขาพี่น้องผู้ใดเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดหน้าที่ เฮ็ดเท่าสิเฮ็ดได้เนาะดิฉันก็เข้าใจว่าบ้านเฮามันมีขีดจำกัด แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดได้ซ้ำเฮาสิได้อธิบายให้หมู่เข้าใจมีหยังก็อย่าถิ่มอย่าป๋าลูกหลานเฮาเด้อพี่น้องเด้อดิฉันว่าบ่มีกำลังอันใดสิยิ่งใหญ่ไปกว่ากำลังกายกำลังใจที่ประชาชนเขาผนึกกำลังกันเนาะ อีหยังก็สิบ่ยิ่งใหญ่เนาะทอพลังของประชาชนพวกมีอำนาจนั่นมือนึงมันก็เสื่อมสูญไปเนาะบ่มีผู้ใดสิอยู่ค้ำฟ้าใหญ่ปานใดก็สิใหญ่ไปกว่ากะโลงบ่ได้ เงินมันมีหลายปานใดมันก็สิซื้ออำนาจ ซื้อคนมาตายแทนมาเก็บมาป่วยบ่ได้มันก็สิโลนไปคือหมากไม้ เพราะฉะนั้นเผด็จการมันต้องพินาศเนาะ ประชาราษฎร์มันก็สิเจริญเนาะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขผู้ใดมีปัญหาก็ให้เบิดไปผู้ใดสุขภาพเก็บไข้ได้ป่วยก็ให้เศร้าเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีแต่ความสุขความเจริญขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ